ดูจากสีดอกนะคะ ก็มีความสวยงดงามมากเลยนะคะ พอเราเหลือบไปเห็นใบนะคะ หมดสภาพเลยนะคะ ดูนะคะใบหายหมดเลย นี่เลยนะคะ ต้นตอของการทำให้ใบของเราไม่สวยนะคะ เกาะกันเป็นกลุ่มเหมือนก้อนเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกแมง กุจี ใช่ป่าวะ
ยังแมงบ้าอะไรเนี่ย มันยังกินอยู่ปะล่ะ
อันนี้คือ เดี๋ยวอันนี้คือแมลงที่ทำให้ไม้ใบของเรานะคะ หมดความสวยนะคะ อันนี้ชื่อว่าตัวอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่ากิน เรียบเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นพวกหนอนพวกบุ้งนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะนี่ ต้นหมากต้นไม้อื่นๆก็กินนะคะ กินหมดเลย อันนี้จะเป็นยี่เข่งของเรา ใบสังเกตดูใบนะคะ แทบจะไม่เหลือเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่เข่งใบดำเนาะ หน้าตารูป นี่นะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่เกาะกันเป็นกลุ่มเลยนะคะ อันนี้เราใช้อะไรฉีดได้ปะเนี่ย อันนี้เราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ลองฉีดไปก่อน เอาเบาๆไปก่อนเนาะ นี่นะคะศัตรูของดอกไม้นะคะทำให้ ดอกไม้ของเรานะคะ หมดความสวยงาม นี่นะคะ ก็ลองใช้พวกน้ำส้มควันไม้นะคะ ฉีดไปก่อนถ้า เอาไม่อยู่จริงๆ ค่อยใช้สารเคมีพวกยาฆ่าแมลงนะคะ สำหรับพวกดอกไม้อะไรเงี้ยนะคะ ใช้ได้ นะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เอาตัวสัตว์ประหลาดน้อยๆมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าตัวทำให้ดอกไม้ของเรานะคะ ใบหมดความสวยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ